วันนี้ผมมีวิธีการเช็คสินค้าออนไลน์นะครับผมที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาเอาสินค้ามาขายมายิง ad ขายใน Facebook ไหนๆก็แล้วแต่นะครับว่าสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมันตรงปกไหมหรือไม่ตรงปกนะครับซื้อมาใช้แล้วมันใช้ได้จริงไหมปัญหาของนักช็อปออนไลน์หลายๆคนเนี่ยนะฮะเวลาไปซื้อของออนไลน์มาเนี่ยผมก็เป็นนะคือซื้อมาแล้วเนี่ยสินค้ามันใช้ได้ไม่จริงอย่างที่เขาโฆษณากัน ซื้อมานอกจากจะปัญหาการโดนเบี้ยวเงินแล้วเนี่ยหรือไม่ส่งของแล้วเนี่ยอันนั้นก็คือมันเก่าไปแล้วแต่ว่าผมก็เคยโดนก็ยังมีปัญหาที่ซื้อของมาแล้วมันใช้ได้ไม่จริงนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักๆที่หลายคนเจอผมก็เจอเหมือนกันตั้งแต่ผมได้รู้จักวิธีนี้นะครับผมก็ช่วยผมได้มากเลยในการที่คัดกรองสินค้าห่วยๆพวกนี้นะฮะ ออกไปแล้วก็ช่วยเซฟเงินในกระเป๋าผมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับวิธีก็ไม่ยากนะครับทำง่ายมากเดี๋ยวผมจะมาบอกขั้นตอนวิธีการเช็ค ง่ายๆนะครับผมที่เราสามารถทำได้เองแล้วก็ดูสามารถดูต้นทุนสินค้าที่เราจะซื้อได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดูรีวิวของคนที่เขารีวิวจริงๆวิธีการแก้ไขปัญหาก็ ง่ายมากๆครับ ไปโหลดแอปจีนแอปเหล่านี้ครับแล้วเอารูป สินค้าที่เราสนใจเนี่ยที่มันขึ้นมาในโฆษณาเราเนี่ยนะฮะเอาไปค้นหาในหมวดหมู่รูปภาพอ่ะมันจะมีมันจะมีในแอปนั่นแหละ ลองกดตรงที่รูปภาพรูปกล้องหรือแว่นขยายก็ได้นะครับผมแล้วก็เอารูปที่เราเซฟไว้เนี่ยเข้าไปดูมันก็จะขึ้นเลยนะครับราคาต้นทุนสินค้า ในแอปอีกแอปหนึ่งเนี่ยที่เป็นแอปไขว้นะครับก็จะเห็นการรีวิวของคนจริงๆเลยที่เขาเอาสินค้าพวกนี้ไปรีวิวให้เราดูแต่ก็ต้องใช้เวลาเลื่อนหาสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ใช้เวลาแต่ว่า มันก็คุ้มนะกับการที่เราต้องไม่ต้องเสียเงินไปซื้อสินค้าเหล่านั้นบางตัวมันอาจจะไม่แพงแต่ว่าบางตัวมันก็แพงแต่สำหรับผมนะโดยส่วนตัวถูกแพงก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเสียความรู้สึกซะมากกว่าเวลาซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้จริงรู้สึกว่าตัวเอง เหมือนคนโง่คนหนึ่งอ่ะโดนโดนเขาหลอกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเลยเขารู้สึกว่าตัวเองแพ้อารมณ์ของตัวเองเพราะว่า เราเห็นเขารีวิวใช่ไหมล่ะมันดีมันน่าใช้แล้วเราก็เกิดความอยากขึ้นมาโดยไม่ได้คำนึงถึงเหตุผลอะไรเลยก็ซื้อไปเลยนะครับผมพอเอามาใช้แล้วก็เออซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ประมาณนี้และก็วิธีเนี้ย มันช่วยระงับอารมณ์ตรงนี้ได้ด้วยแล้วนะฮะแล้วก็มันก็ช่วยเซฟเงินในกระเป๋าเราได้ไม่น้อย ผมก็โดนตลอดแต่ว่าตั้งแต่รู้วิธีนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรแล้วนะครับผมเพราะว่า บางตัวมันก็ใช้ไม่ได้จริงก็รู้แล้วแหละก็เลยไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้นะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าวิธีที่ผมบอกไปเนี่ยมันยุ่งยากนะครับก็เข้าไปในกลุ่มจีนรีวิวที่ผมสร้างไว้ในนั้นเนี่ยผมก็จะเรียบเรียงสินค้าที่มันใช้ได้จริงแล้วก็ไม่ได้จริงแต่ละตัวนะครับผมก็จะมีแคปชั่นมีชื่อมีอะไรเขียนไว้ให้นะครับก็สามารถเลือกดูได้นะครับแล้วก็ผมจะสอนวิธีการโหลดแอปพวกนี้ให้ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ทำตามได้นะครับซึ่งมันก็หาทำตามได้ปกตินะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผม ยังไงก็เจอกันที่กลุ่มนะครับผมเจอกันที่กลุ่มนะ เดี๋ยวจะลงสินค้าไว้ให้ดูนะครับแบบไหนแบบไหน ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย